พี่ยกตัวอย่างอันนึงดีกว่า จริงๆแล้วมันค่อนข้างเหมือนกับที่เขาบอกว่ายุคนี้ไวอ่ะก็คือว่า มีน้องบางคนเขามีทักษะ ที่เขาสนใจเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เพิ่งล่าสุดที่แล้วก็มีการคุย
อ่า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 
เขาก็แบบพอเขามีความสนใจเรื่องการเงินเนี่ยเขาก็มีตัวตน อยู่ในโลกของการเงิน พอเขามีตัวตนในโลกของการเงินเนี่ยแม้ว่างานของเขาที่ตอนนี้เขาทำอยู่อ่ะจะเป็น field อื่นเนี่ย แต่พูดจริงๆว่ามันเตะตาพี่ คือพี่จะบอกว่า
อืม
skill ใดก็ตามที่คุณมีเนี่ยแล้วคุณสามารถส่งไป คือเขาเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยแหละ แต่ว่าเขามีอีก skill หนึ่งที่เขาทำได้ดีเช่นการจัดการเรื่องการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสามารถทำให้ตัวเขาเองมีชื่อเสียงคือตัวเขาอะ เด่นใน skill นี้ได้ด้วยตัวเขาเองแล้วก็โชว์ให้คนอื่นรู้ ว่าเขามี skill นี้จนยอมรับใน
อืม
way ของเขาไปแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นการ advertise ตัวเองใน way หนึ่ง ที่มันสามารถ spot คนอื่นว่าเฮ้ยคุณก็มี
อืม
skill นี้ที่สามารถมาทำงานแบบนี้กับเราได้เนี่ย
อืม
ซึ่งมันเร็วกว่าการที่คุณจะรอย้ายฝ่ายงานไปเรื่อยๆคือพี่กำลังจะเล่าเรื่องที่ไม่ใช่
อืมอืม
traditional ของการย้ายงานปกติพี่กำลังจะบอกว่าคุณสามารถสร้างทางลัดที่เป็น way แยกต่างหากออกไปได้ เพราะว่าโลกนี้ปัจจุบันนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ใน traditional way ว่ากี่รอบคุณถึงจะต้องเปลี่ยนฝ่ายหรือเปลี่ยนแผนก
อืมอืม
คุณสามารถสร้างตัวตนณที่ใดที่หนึ่งก็ได้ถ้าคุณมีทักษะนั้นจริง คือพี่จะบอกว่านั่นถึงเป็นที่มาว่าทำไมตังถึงสามารถมีเพจเป็นของตัวเอง ตังสามารถที่จะมีหนังสือเป็นของตัวเอง ถ้าเกิดตังไม่มี
อืม
way นี้เนี่ยแล้วตังใช้วิธี traditional เดิมของตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะเราจะเสียเวลาเป็น10ปีในการเปลี่ยนสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมี skill นั้นเราถึงจะสามารถเคลมว่าเรามี skill นั้นด้วยซ้ำนะ คือโลกนี้มันไม่ใช่ว่าคุณจำเป็นจะต้องอยู่ใน field นั้นแบบ10ปีคุณถึงจะเคลมว่าตัวคุณเองเป็น expert ในเรื่องนั้น คุณสามารถโชว์ตัวคุณเองในสื่อต่างๆได้ว่าคุณมี skill ใน way นั้นโดยที่ใช้เวลาน้อยกว่า10ปี
อ่าใช่ครับ
แล้วมันสามารถได้เร็วขึ้นพี่แค่จะบอกว่าเราสามารถต่อสายแขนงออกไป แล้วทำให้เราสามารถเป็นที่ recognize ได้เร็วขึ้น โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบของมันแล้วคุณค่อยๆไต่ไป
ไม่ต้องรอนานขนาดนั้น
คือ way หนึ่งของโลกที่มันเปลี่ยนไปคือเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในกฎตรงนั้นตลอดเวลาโดยที่มันเหมือนกับพูดง่ายๆคือทำไมเราออกอัลบั้มต้องรอค่ายเพลงออกให้หรอ ไม่ใช่
<laughs>
คือ
เออ
เราสามารถไปเป็นยูทูบเบอร์ได้เราสามารถไปออกเพลงในที่อื่นๆได้อย่างเงี้ยโดยที่ไม่จำเป็นคือ way ของตังสำหรับพี่เนี่ยมันคือ traditional way ที่จะยกให้เห็นว่าถ้าคุณเปลี่ยนแบบ traditional way จริงๆถึงต่อให้เร็วอย่างที่ตังบอกก็ใช้เวลาประมาณ4ปีในการเปลี่ยนจากเส้นหนึ่งไปอีกเส้นหนึ่งนะไม่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จในอีกเส้นใหม่นะ
อืม
เพราะตังต้องใช้เวลาจากตรงนั้นมาเพื่อที่จะ
แค่ เลี้ยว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 
ประสบความสำเร็จในเส้นใหม่ใช้เวลาอีกจากนั้นนะคือที่เราบอกว่าดังนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องรอถึงจุดนั้น ถ้าเกิดเรามี tools เราเปลี่ยนทักษะของเราได้จริงๆ เรา ความชื่นชอบของเรา สามารถศึกษาได้ทุกอย่าง ไม่ได้ตราหน้าว่าเรามีอาชีพนี้ แล้วคุณต้องทำแบบนี้ตลอด สิ่งที่คุณสามารถหาได้ในเวลาอื่น ๆ ที่คุณชอบคุณพัฒนาทักษะของคุณไปใน way อื่นได้ ที่คุณถนัด
อืม
แล้วเอาตรงความทักษะที่คุณถนัดนั้น โชว์ให้คนอื่นรับรู้ว่าคุณเก่งในเรื่องอะไรได้ ถ้าคุณเก่งจริงในโลกนั้นได้จริงเนี่ย
อืม
โลกมันก็จะ recognize คุณเอง ใน way นั้นเหมือนกัน คือมันมีหลายทางมาก ๆ ที่จะโชว์ว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนทักษะหนึ่งไปอีกทักษะหนึ่งได้ โลกนี้มันไม่เหมือนเดิม
สามารถทำได้อืม
ทำได้ ใช่ แล้วพี่ก็เห็นด้วยอย่างนั้นว่า ถ้าทุกคนคิดว่าตัวเองสามารถทำอะไรบางอย่างได้ ลงมือทำ ทำแบบมีกลยุทธ์แบบนั้นน่ะทำแบบพูดง่ายๆสมมติวันนี้เราไม่มีทักษะนั้นเลย อ่ะอย่างที่ตังยกมาเมื่อตอนต้นก็ได้เรื่องสมมติวันนี้เราต้องวางแผนกลยุทธ์ ในการทำงานของเรา
อืม
แต่เราไม่มีทักษะนี้เลยอย่างเงี้ย เราไม่ได้เข้าใจว่ามีอะไร แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณได้มี การศึกษาอะ มาฟังเราบ้างมาฟังเพจอื่นบ้างมาฟังที่อื่นๆแล้วคุณเรียนรู้
อ่า
ที่จะเข้าใจมันฝึกฝนเอาไปใช้กับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะ ซึมซับเข้าไปอยู่ในงาน
เป็นไปได้
ในทุกๆเรื่อง
อืม